เจ้าเนาะเว้ย บางทีผมมันดำสีจะเตาอันดำเลยนะ อ่า มันเป็นแก๊สไปอะไร <laughs> ความควงบ่อยากให้เว้า <laughs> ความควงบ่อยากให้เว้า
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องเฮาเก่าของ Maxkee เนาะ มื้อนี้พาพี่น้องไปแหม่นม่วงเนาะไป
ไปแม่มะม่วง พอแล้ว มะม่วงก็ก็มะม่วงก็สูงสูง
พอก่อนพอก่อน อ่ะมื้อนี้มาพบกับช่องเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง กินหมกินคากกเนาะ เห็นเขากินลายคากกคากก อืม บ่ได้เด็ดเลยนี่
ครับ
อืม คากกพี่น้อง
อาจมีเสียงรบกวนกับขอโทษขออภัย ไปเบิ่งซื้อไป อู้จุดพู แซ่บบ่
จะว่าบ่
เฮ้ยสวม
อืมจุ่มเลยจุ่มเลยดิเอาคากก ฮะเจ้าบ่ได้กินคากกเหรอ
จะได้ความรู้สึกแซ่บอยู่บ่
ผัก
แซ่บบ่
ผัก
พอแล้วบ่ เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวเอามา กินหน่อยติ
น้ำอะไรมัน บ่ได้ต่ำต่ำเจอขา
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ
เอ็มมี่
อีหมี่ใช่อีก
เอา
มันกรอบเนาะ ได้กินแต่มื้อนี้ได้ มื้อนี้เซ็ง ขี้เหี้ยโลดกันกินมื้อ
พอหากินนะ
มันบ่อยเมื่อ ปะใส่เอาก็ซื้อมาบ่จอให้ก่อน อ้าวมีหู
บ่มีเนาะ
หาลูกว่ามี เขาจ้องให้
มาถ่ายเลยสิ
น้ำเป็ดบ่ได้
จะถ่ายบ่
ไปทายแล้ว
เดี๋ยวท่านจำนะเขาว่า
บ่จำจะได้หานาทีเลย
อู้มันยาจะแม่นยังตัวอียัง
เย้โป่งลงหลุม เบิดเลยแหละ
อยากเอามือบังกล่องอย่าไปให้มึงสำนะ ปั่นกัน เอาสิเดี๋ยว มันจะเบิดติ นี่เขามาอยู่โค้งเนาะไอ้เซงมือเนาะ มือให้ทำการสอบเนาะ
อืม
อืม
บอกคือ
ไปตัดสิเพ
คนก็ซักไว้ เบิดแหละเห็นยังของมันวะ บรรยากาศแบบนี้อยู่อเมริกาเนี่ยเนาะ อยู่บ้านเพื่อนเด้บ่แม่นเรือนเฮา
อืม ครับครับครับ
เอาใหม่มาแม่นมัน
แม่นใช่
แม่นม่วง อยู่ก่อนอยู่ก่อนพอก่อน
เอ้ย มันได้ไหม
นี่แหละสิ
ถึงเจียว
นี่นี่เอานี่
ดิมาบังนี่ เขาทำเห็นยัง
นี่นะนี่
ตัวเฮ็ดอิหยังกัน
นี่
ฮะแม่นม่วง
ตัวรุดแล้วตัว ให้ไล่โพดแล้วผู้ตัว
แม่เอาอะไรพี่น้อง มันบอกเขาหัว
นี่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  แม่น เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เพื่อ
เพื่อ เสร็จแล้วพี่น้อง